แม่เอ๋ยแม่เหมียวเล่นอะไรกันครับ แม่เหมียวเล่นอะไรกันอยู่ตรงนี้โอ้โหสนุกกันจังเลย ฝนตกเล่นข้างนอกไม่ได้ก็ต้องเล่นข้างในนี้เนาะ ข้างนอกฝนตกเฉอะแฉะหมดเลย เล่นอยู่ตรงนี้ดีกว่า เล่นอยู่ตรงนี้กันดีกว่ามีเหมียวทั้งหลายมีใครบ้างนะ โอ้มีหลากหลายเหมียวลูก มีหลากหลายเหมียวมีเล่นกัน <laughs> บุญ บุญอะไรนะ บุญสำริดบุญทวี <laughs> บุญทวีเล่นเออเล่นสนุกดี กับพี่ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวีกับบุญทวีน้องเล็กๆน้องเล็กบุญขบอยบุญชู อยู่ไหนไม่ใช่ บุญส่ง บุญ บุญชูอยู่ข้างล่างนั้นบุญชู บุญชูอยู่นั่นบุญชัย เล่นปีนป่ายอยู่ในนี้ก็ได้ครับ เล่นปีนป่ายอยู่ตรงนี้ก็ได้ หลวงปู่ทำงานเสร็จแล้ว รอ รอวันเวลา พรุ่งนี้เช้าเก้าโมง เก้าโมงค่อยทำพิธี วางศิลาฤกษ์พุทธคย พุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัย วันนี้ก็ จัดเตรียม งาน เสร็จไปหลายรอบแล้ว <laughs> ทำไปด้วยเก็บไปด้วยฝนตกใส่ฝนไล่ลมไล่ลมแรง พรุ่งนี้เช้าค่อย จัดอีกครั้งหนึ่ง ก็ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ เราก็ประยุกต์เอาครับทำแบบง่ายๆ ทำแบบง่ายๆเพื่อความเป็นสิริมงคล ในการที่จะสร้าง พุทธคยาเจดีย์ศรีโป่งชัยถวายเป็นพุทธบูชา ในวันวิสาขบูชาสาม มิถุนายนสองห้า หกหก รายชื่อรายนามก็ได้เขียน ผู้ที่ร่วมสมทบบริจาค ร่วมบุญในครั้งนี้ ก็มีหลายคนหลายท่านยังเขียนไม่เสร็จยังมีอีกเยอะอยู่ ครับก็ยังมีอีกหลาย ชื่อหลายนามหลายท่านที่ยัง เขียนไม่เสร็จอันนี้สำหรับท่านที่ ร่วมบริจาคมาก่อนหน้านี้ก็ได้เขียนลงไปตรงนี้แล้ว ก็มีอีกหลายบอร์ดนะอีกหลายบอร์ด แต่ละบอร์ดก็จะมีรายชื่อของผู้ที่ร่วมสมทบทุนก็ขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัย หนุนนำค้ำชูให้ทุกท่าน ที่ได้ร่วมสร้าง พุทธคยาพุทธคยาเจดีย์ศรีมงชัยถวายเป็นพุทธบูชาในวันวิสาขบูชาณพุทธสถานวัดบงชัย ตำบลมัสสาอำเภอเชียงหงจังหวัดลำปางแห่งนี้ จงพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับสำหรับท่านที่จะ ร่วมสมทบ ร่วมบุญในครั้งนี้ก็สามารถร่วมบริจาคได้ตามกำลังศรัทธา แจ้งความจำนงได้ที่หลวงปู่ ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด เก้า แปด หก ห้า สอง ได้ทุกเวลา หรือว่าจะมาร่วมลงทานในวันพรุ่งนี้ ก็สามารถร่วมได้ หรือจะแจ้งความจำนงมากับหลวงปู่ได้ทุกวันทุกเวลา ขออนุโมทนาสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง